สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 25 ตุลาคมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ผมจะนั่งเรือ ข้ามฟากนะครับ ไปเกาะแสมสาร มันเป็นเกาะที่ผมอ่านในอินเทอร์เน็ต เขาบอกว่ามันสวยมากเลยนะครับ แล้วก็น้ำใส แล้วก็เวลา snorkeling เนี่ยเห็นปลา สวยๆ ลึกมากเลยนะฮะ ก็ เขาบอกว่าถ้าเผื่อจะไปเกาะแสมสารเนี่ย พยายามอย่าไปวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่าคนจะเยอะมาก ต้องออกจากที่กรุงเทพเนี่ยตี 4นะครับ บางคนเพื่อจะมาเข้าคิวซื้อตั๋วตอน6 โมงเช้านะครับ แต่วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ ก็ผมก็โชคดีนะครับ นี่ได้เพิ่งมา ที่ค่ายทหารเรือเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้ ซื้อตั๋วสำหรับเรือที่จะไป รอบ 10 โมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะครับที่จะไป เกาะแสมสารนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะขึ้นเรือนะครับ แล้วก็จะไป โชว์ให้ทุกคนดูนะครับว่าเกาะแสมสารเนี่ย มันสวยอย่างที่คนเขาเล่าหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือวิวนะครับบรรยากาศจากท่าเรือนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นเรือข้ามไปเกาะแสมสารนะครับ ค่าเรือก็ไปกลับ 300 บาทนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะฮะ อันนี้จะเป็นเรือรอบ 10 โมงนะครับ ส่วนขากลับนี่เขาก็ให้เลือกได้นะครับ มันมีหลายเที่ยวนะครับ ขากลับ มันมีตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะครับ ถึงรู้สึกจะเป็น4 โมงเย็นเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมก็ ลองดูนะครับว่ามีอะไรทำบนเกาะเสียเวลาเยอะไหมนะฮะ โอเคครับ ใช้เวลาเดินทาง 10-15 นาทีครับ และข้างหน้านั้นนะครับก็คือเกาะแสมสารนะครับที่เราจะไป เราลงเรือตรงนี้ก็เขาเรียกว่าหาดเทียนนะครับ แล้วก็จะมีรถบริการฟรีนะครับ ไปหาดลูกลมนะครับ ที่เป็นสถานที่ดำน้ำแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ถึงแล้วนะครับ นี่ก็คือหาดลูกลมนะครับ อันนี้คือกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ ที่กำลังเตรียมตัวจะไปดำน้ำจะไป snorkel นะครับ 50 บาทเองนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะ ไปด้วยนะครับ 50 บาทเองถูกมากเลยครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับของ หาดลูกลมนะครับ ที่เกาะแสมสารก็ขอบอกเลยนะครับว่า น้ำนี่ใสมากๆเลยนะครับ เทียบกับฝั่งทะเลอันดามันได้เลยนะครับ เนี่ยดูใสมากๆเลยครับดู น่าลงมากเลยนะครับ น่าลงไปเล่นน้ำมากเลยครับ ก็ อย่างที่คนเขาบอกในเน็ตเลยนะครับ ว่าเกาะแสมสารเนี่ยมันเป็น เกาะที่มีน้ำใสสวยมากครับ ก็จริง ๆ เลยครับเนี่ย ก็เมื่อกี้ผมก็ได้ นั่งเรือนะครับ ออกไปดำน้ำ snorkeling นะครับ 50 บาทนะครับ เขาจะมีarea ที่เขาทำไว้สำหรับให้ snorkeling ดู ปลาการ์ตูนนะครับ ซึ่งเราก็ ทำแล้วนะครับเนี่ยออกจาก ฝั่งชายหาดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรือเล็ก วิ่งไปจนถึงเกาะ อยู่มันจะอยู่ใกล้ๆเกาะข้างหน้านะครับ อันนี้คือเกาะปลาหมึกนะครับ แล้วที่บริเวณที่เขาให้ดำน้ำดูปลาก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็ออกไปเมื่อกี้สัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ได้เห็นปลาการ์ตูนนะครับ แต่ว่า น้ำก็ค่อนข้างขุ่นนะครับ ข้างนอกนั้นอาจจะเป็นเพราะว่ากระแสน้ำ ข้างใต้ผิวน้ำมันค่อนข้างจะแรงนะครับ มันเลยขุ่นนิดนึงก็ไม่ค่อยเห็นปลาเยอะเท่าไหร่ ถ้าเผื่อพูดถึงเห็นปลา ใสๆอย่างเงี้ยครับ น้ำใสๆน่าจะ เห็นดีกว่าตรงอยู่ตรงใกล้ๆฝั่งนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นexperience อันนึงนะครับ ได้นั่งเรือเล็กออกไปแล้วก็ดำน้ำตรงใกล้ๆเกาะปลาหมึกตรงนั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมหาอะไรกินก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ก็จะสำรวจบริเวณนี้นะครับ ว่ามีอะไรให้ดู อาจจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับ ไปดูวิวนะครับ ครับ บนเกาะนี้ก็จะมีอาหารง่ายๆเสิร์ฟนะครับ มีไข่เจียวนะครับ แล้วก็ลูกชิ้น เต้าหู้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับ ข้าวไข่เจียว 5 อย่างนะครับ 40 บาทนะครับอันนี้ ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ หากิจกรรมทำต่อไปนะครับ มันจะมีทางขึ้นภูเขาข้างหลังนี่นะครับ แต่ผมขอโชว์ก่อนว่า มันก็มีเรือคายักนะครับสำหรับให้เช่าแล้วก็พายเล่นนะครับ ถ้าเผื่อใครอยากจะพายเรือนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรา ขึ้นไปชมวิวข้างบนภูเขานี่ก่อนนะครับ มันจะมีทางขึ้นไปนะครับ ก็ดูค่อนข้างจะชันนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวก็ ผมจะค่อยๆขึ้นไปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับจะเป็นจุดชมวิวนะครับ เป็นจุดชมวิวนั่นแหละ ก็จะเห็น หาดทรายข้างล่างนะครับ แล้วก็ลองดูนะครับ สีของน้ำเนี่ยใสสะอาดสวยมากเลยนะครับ ก็อย่างที่เขาบอกนะครับ เกาะแสมสารนี่ก็เหมือนกับ เกาะซิมิลันนะครับ ทางด้าน ฝั่งอันดามันนะครับ สวยมากเลยครับอันนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นเกาะปลาหมึกนะครับ เขาบอกว่าชื่อเกาะปลาหมึกนี่ก็เพราะว่าถ้าเผื่อดูจากข้างบนเนี่ยรูปร่างมันก็ เหมือนปลาหมึกนะฮะ และที่เราเมื่อกี้ไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนก็จะเป็น ตรงนี้นะครับข้างๆเกาะปลาหมึก ครับและก็อันนี้ก็คือเกาะแสมสารนะครับเป็นเกาะเหมือนพาราไดส์เลยนะครับ น้ำใสเห็นปลาการ์ตูนสวยมากเลยนะครับเหมาะสำหรับมาช่วงวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นไปได้ไม่แนะนำให้มาเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่าคนจะเยอะมาก อาจจะไม่ได้ขึ้นเรือก็ได้นะครับ ก็แนะนำว่ามาอย่างผมนะครับมาเป็นวันธรรมดานะครับจะ ง่ายกว่าเยอะเลยนะฮะ ส่วนที่นี่ก็มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างนะครับดำน้ำพายเรือคายัก ว่ายน้ำเล่นน้ำนะครับแล้วก็มีfacility เปลี่ยนชุดอาบน้ำทุกอย่างมีครบหมดเลยนะครับ ก็ค่าเรือไปกลับ 300 บาทเองนะครับก็ถือว่าไม่แพงนะครับส่วนค่าเรือออกไป snorkeling นี่ก็แค่50 บาทนะครับ น้ำนี่ขอบอกเลยนะครับว่า สวยอย่างที่คนเขาบอกในอินเทอร์เน็ตเลยนะฮะ ก็ถ้าเผื่อใครอยากมาก็ เชิญมาได้เลยนะครับจะไม่ผิดหวังเลยครับอันนี้คือเกาะแสมสารนะครับ ในจังหวัด chonburi ครับ
สวัสดีครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปอันนี้ของผม ก็ถ้าเผื่อคุณชอบคลิปนี้ ผมก็ อยากให้คุณกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ก็จะเป็น อีกมุมหนึ่งนะครับของเกาะแสมสาร